ค่ะ ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาใช้การเติมข้อมูลแบบ Flash Fill กันบ้างนะคะ สมมุติว่านะคะเรามีข้อมูลอยู่ในคอลัมน์ CDE นะคะ ซึ่งเป็นชื่อคนนะคะมีชื่ออยู่ในคอลัมน์ C ชื่อเล่นหรือชื่อกลางอยู่ในคอลัมน์ D แล้วก็นามสกุลอยู่ในคอลัมน์ E ทีนี้เราต้องการรวมชื่อเล่นชื่อกลางแล้วก็นามสกุลเลยเนี่ยให้อยู่ในคอลัมน์เดียวคือคอลัมน์ F นะคะทีนี้เราวิธีการของเราก็คือเราก็ต้องพิมพ์แบบที่เราต้องการลงไปก่อนนะคะในตัวอย่างที่1นี้เราก็จะเอาทุกอย่างลงมาใส่ที่นี่นะคะ พอเราพิมพ์ลงไปเสร็จนะคะเป็นตัวอย่างว่าเราจะพิมพ์ว่านายรักชาติเว้นวรรควงเล็บชาติ เว้นวรรคสุดใจอย่างนี้พิมพ์ตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้วิธี Flash Fill ลงมานะคะโดยใช้ Fill Handle ลากลงมาก่อนพอเราลากลงมาตรงนี้จะได้คำว่านายรักชาติวงเล็บชาติสุดใจขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะคลิกที่ตัวเลือก Fill Handle ข้างล่างแล้วก็เลือกคำว่า Flash Fill ได้นะคะนี่จะเห็นว่า Excel เขาจะทำงานโดยการไปเลียนแบบจากเซลล์ด้านบนที่เรา มีการพิมพ์ไว้เป็นตัวอย่างแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะหรือว่าการใช้ Flash Fill นี่ยังมีอีกแบบหนึ่งอีกวิธีหนึ่งนะนอกจากใช้ Fill Handle นะคะสมมุติว่าเราพิมพ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลือกช่วงลงมาทั้งหมดนะคะเลือกช่วงมาทั้งหมดโดยที่เราไม่ได้ใช้วิธี Copy Fill Handle ลงมานะคะเราเลือกช่วงของตั้งแต่เซลล์ F9 มาถึงเซลล์ F18 นะคะ โดยที่เซลล์ F9 พิมพ์ตัวอย่างไว้แล้วนะคะอันนี้เราจะใช้ปุ่ม Flash Fill บนแถบเครื่องมือ Home นะคะปุ่ม Fill นะคะปุ่ม Fill มีปุ่ม Fill กับ Flash Fill อยู่ไหมคะถ้าเราใช้ Flash Fill ลองดูนะ Flash Fill ก็มีค่าเท่ากันกับที่เราใช้ Fill Handle เมื่อสักครู่นี้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเราทีนี้ถ้าเราใช้อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มดาวก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะปุ่มดาวก็จะเป็นการ Copy ข้อมูลจากด้านบนลงมาแต่ว่า ก็คือ จะพูดว่าได้ผลเช่นเดียวกันก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะปุ่มดาวก็จะเหมือนกัน Copy ข้อมูลจากเซลล์ด้านบนลงมาโดยที่ไม่ใช่ Flash Fill คือไม่ได้มีการ แก้ไขเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้มันตรงกับข้อมูลที่ มีตัวอยู่ด้านซ้ายมือที่เป็นตัว ต้นแบบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ Flash Fill เราก็ต้องคลิก Flash Fill นั่นเองนะคะแต่ปรากฏว่าเนื่องจากเรามีการเลือกไปแล้วต้อง เอาใหม่นะคะเอาใหม่คือเป็นช่องว่างๆไว้เฉยๆนะคะแล้วค่อยมาเลือก Flash Fill ลักษณะนี้ได้แล้วนะคะค่ะอันนี้ตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกตัวอย่างด้านล่างนะคะ Flash Fill ด้านล่างสมมติว่าตรง ตัวอย่างที่2เนี่ยเราจะทำ Flash Fill เหมือนกันแต่ว่าเราไม่เอาคำว่าชาติคือไม่เอาตัวชื่อเล่นหรือชื่อกลางเราจะเอาแค่ชื่อกับนามสกุลนะคะอันนี้เราก็พิมพ์ชื่อนามสกุลที่ตาม ข้อมูลที่มีอยู่แล้วเดิมในตัวอย่างก่อนสมมติเราไม่เอาคำนำหน้าด้วยก็ได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าเอาแค่ชื่อกับ นามสกุลมาเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมนะคะ ลอง Copy ลงมาค่ะพอเรา Copy มาเป็นชื่อรักชาติสุขใจเหมือนเดิมเราลองเปลี่ยนเป็น Flash Fill เห็นไหมคะ Excel เขาสามารถทำให้เราได้นะคะ ค่ะตรงนี้เราได้แล้วเราก็ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Flash Fill ก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเครื่องมือ Flash Fill นี่มีอีกมีเครื่องมือของมันจะมีอีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ แถบเครื่องมือ Data นะคะ ซึ่งจริงก็เป็นคำสั่ง Flash Fill อันเดียวกันกับที่อยู่ในแถบเครื่องมือ Home ตรง ที่เราไปคลิก Fill ตรงนี้เห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ตรงไหนก็ได้นะคะ